ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นระยะเวลาในการเข้าพรรษา ท่านทั้งหลายถ้าหากว่าท่านฟังเสียง จะรู้สึกว่าเสียงไม่ปกติ ก็ขอยอมรับว่าวันนี้เป็นไข้ ถ้าไข้หวัดนี่กินมาหลายวันแล้วแต่บังเอิญวันนี้นอนไม่หลับ ในเมื่อนอนไม่หลับ ในเมื่อนอนไม่หลับก็เห็นว่าเสียงพอไปได้ก็ลุกมาทำงาน ก็ขอรายงานย้อนไปนิดหนึ่งที่เมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัท พบเมื่อวันที่หกกับวันที่เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นวันเข้าพรรษา ตอนนั้นเท้าปวดมาก เนื่องจากเท้าบวม แต่ว่าพอมาวันที่เจ็ด เวลาตอนบ่ายประมาณบ่ายโมง เท้าแทนที่จะบวมเฉยๆมันกลับพองขึ้นมา เป็นน้ำใสๆเวลานี้ก็ยังไม่หาย นี่เป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บถ้าถามว่ามีหมอรักษาไหม ก็ตอบว่ามีสิบสองหมอไทย แล้วก็สองหมอเจ๊ก ก็ต่างคนต่างร่วมกันทำการรักษา ตอนนี้ไปก็จะขอเล่าความเป็นมา ตอนนี้เป็นเล่มที่สิบแปดลืมบอกไป ความเป็นมาของเล่มที่สิบแปดคือว่าเมื่อเมื่อถึงเขาชอนเดือ ตอนนั้นก็ปรากฏว่าหลวงพ่อปานท่านรู้จักกันกับพระที่เขาชอนเดือ ความจริงพระที่เขาชอนเดือนี่รู้สึกว่าอายุจะน้อยกว่าหลวงพ่อปานมาก ท่าน ถ้าจะประมาณอายุจริงๆก็ประมาณห้าสิบเศษ หลวงพ่อปานเวลานั้นหกสิบเศษ ท่านมีท่าทางกระปรี้กระเปร่าแข็งแรงมีการคล่องตัวมากก็อยู่เขา เขาชอนเดือนี่มารู้จักเอาตอนสมัยหลังสมัยที่มาอยู่ชัยนาทแล้ว เมื่อไปพบถ้ำถ้ำนั้นเข้าจึงได้ทราบ ว่าถ้ำถ้ำนี้เราเคยมา เมื่อสมัยมาธุดงค์ แล้วก็เดินไปทั่วๆบริเวณทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนของเก่าหมดก็แน่ใจว่าเป็นถ้ำถ้ำนี้ แต่ว่าเวลานั้นเป็นป่าชัดบรรดาท่านพุทธบริษัท กลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่าสะหอนจากบ้านก็แสดงว่าไกลบ้านมาก พอเข้าไปพักท่านก็มีอัธยาศัยดีมาก ท่านจัดสถานที่ให้นอนเป็นหลืบของเขาหลืบของถ้ำเหมือนกับเป็นห้องนอนนอนกันแบบสบายๆไม่รวมกัน ไม่ต้องปักกรด แต่ว่าพอตื่นขึ้นเช้าเวลาสายๆนิดหน่อย ท่านก็ถามหลวงพ่อปานว่าจะฉันข้าวไหม หลวงพ่อปานบอกว่าฉันตามปกติ แต่ความจริงการไปคราวนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทหลวงพ่อปานก็ดีคณะที่ไปร่วมก็ตาม กินข้าวจากเทวดากินข้าวจากนางฟ้ากัน แต่ว่าพอตื่นเช้าวันนั้นหลวงพ่อปานไม่สั่ง ไม่สั่งให้ออกบิณฑบาตตามปกติ ก็ถือว่าคำสั่งต้องเป็นคำสั่งเมื่อไปกับหัวหน้าและครูบาอาจารย์ ในเมื่อท่านสั่งไหนอย่างไหนเราทำอย่างนั้นท่านไม่สั่งเราไม่ทำ ก็คิดว่าวันนี้เราจะกินข้าวกันที่ไหนนั่นก็เป็นเรื่องของท่านถ้าไม่มีข้าวจะกินแล้วก็อยู่ที่ธรรมปีติ คำว่าธรรมปีติหมายความมีความอิ่มใจในธรรม ถ้าจะถามว่ามีความอิ่มใจพอแล้วหรือ ก็ต้องตอบว่าการเดินทางเรานั้นมีความอิ่มใจพอมากเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ามีครูบาอาจารย์ ควบคุมไป และประการที่สองรอบๆข้างก็มีท่านที่มองไม่เห็นตัวด้วยตาเปล่าคุมไปมาก ถ้าไม่มีการสดชื่นมาก พอตอนสายมานิดหนึ่งพอตะวันขึ้นก็ไม่สายมากถึงโมงเช้าได้หรือมั้ง พระเจ้าของถิ่นท่านก็ถามว่าจะฉันข้าวไหม หลวงพ่อปานบอกว่าฉัน ท่านก็เอื้อมมือไปหยิบหม้อหม้อดิน ไม่เอี่ยมแต่ความจริงนั่งอยู่ที่นั่นก็มองไม่เห็นหม้อดิน ไม่ทราบว่าท่านวางไว้ที่ไหนแต่ว่าเวลาเมื่อท่านท่านต้องการท่านเอื้อมมือไปหยิบปั๊บได้หม้อดินมาหนึ่งลูก เอาน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่ง เอาข้าวสารใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ปิดฝา ท่านถามว่าฉันแกงบอนไหมหลวงพ่อปานบอกว่าฉัน ท่านก็เอื้อมไปหยิบเอาบอนมาตัดตัดไม่ไม่ต้องปอก ตัดตัดเหมือนกับที่เขาแกงกันแล้วก็ใส่ในหม้อ น้ำใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็ฝาปิด หลังจากนั้นท่านก็คุยกัน คุยกันไปสักครู่หนึ่งท่านก็ถามหลวงพ่อปานมาหิวหรือยัง เห็นจะเป็นเวลาประมาณทักบ่ายทัก สองโมงเช้า ตอนนี้ก็ซ้ำกับเรื่องเสียงพ่อปาน ก็ต้องขอเล่าให้ฟังและจะขยายฟังต่อไป เพราะว่าในหนังสือพ่อปานนั้นพูดรวบรัดมาก เวลานั้นก็ป่วย มันใกล้จะตาย ในเวลานี้อาการทั้งป่วยทั้งแก่แล้วใกล้จะตาย ก็ต้องนำเรื่องราวเรื่องราวต่างๆที่คนเขียนภายหลังไม่สามารถจะเขียนได้ เพราะไม่รู้เรื่องความเป็นมาจริงๆเอามาเขียนไว้เล่าสู่กันฟังไว้ ก็เป็นนั้นว่าในเมื่อพ่อปานบอกว่าหิวแล้ว ท่านก็เปิดหม้อข้าวขึ้นมาข้าวสุกเต็มหม้อ มีควันคลุ้งแสดงว่าข้าวสุกข้าวสุกแล้วยังร้อนมากเมื่อมันก็ยกลงจากเตาใหม่ๆ แต่ความจริงก็ตั้งกับพื้นดิน แล้วก็เปิดฝาหม้อแกงขึ้นแกงเต็มหม้อ เอามากินรสชาติเหมือนแกงบอนธรรมดาธรรมดาอร่อยมาก นี่ก็เป็นส่วนพิสดารส่วนหนึ่งของบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านผู้ฟังเข้าใจว่าคนที่ฟังหลายๆคน อาจจะมีความเห็นไม่เสมอกันแต่อาตมาก็ไม่ค้านความเห็นของท่าน นี่เป็นเรื่องของอภิญญา ในเมื่อกินข้าวเสร็จ ท่านก็คุยกันแล้วก็ท่านก็หันมาถาม ว่าคุณสององค์นี่สนใจเรื่องฤทธิ์ไหม อีกสององค์ท่านตอบว่าสนใจเรื่องฤทธิ์ หลวงพ่อปานบอกว่าสององค์นี่เขาชอบเล่นฤทธิ์มาก แต่อีกองค์หนึ่งนี่ไม่ชอบ ชอบรู้เห็นโดยเฉพาะ ไปได้ตามกำลังใจที่เรียกว่ามโนยิทธิ ชอบเล่นทางใจมากกว่าเล่นทางกาย ท่านก็เลยหันมาถามอาตมาบอกว่าทำไมไม่ชอบเล่นทางกายล่ะ เราไปสวรรค์เราไปนรกด้วยกายตนเองนะเป็นการดีนะ ก็ตอบท่านว่าผมก็คิดผมมีความรู้สึกว่ามีการเหมือนกัน การไปด้วยกายก็เป็นของไม่แปลก การไปด้วยใจก็เป็นของไม่แปลก เพราะเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เวลาตายจริงๆไม่ได้นำร่างกายไปด้วยผมเลยไม่สนใจ ท่านมองหน้านิดหนึ่ง ท่านบอกว่าความจริงเป็นของไม่เกินความสามารถใช่ไหม ก็กราบเรียนท่านบอกว่าไม่แน่ใจครับ มันจะเกินความสามารถหรือไม่เกินความสามารถผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมไม่นิยมใช้มัน ผมใช้เฉพาะใจอย่างเดียว ท่านด้านกายเกี่ยวกับเรื่องพระพุทธเจ้าท่านห้าม ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านห้ามก็เกรงว่าจะเผลอ ถ้าเผลอเป็นการผิดพุทธบัญญัติ อาจจะมีโทษ คำว่ามีโทษอย่างนั้นก็ไม่ทราบว่าท่านปรับโทษอะไร ท่านก็เลยบอกว่าก็ดีเหมือนกัน ถ้ามีความสันโดษอย่างนั้นก็ดี ถ้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ อยู่ที่นี่อยากจะเที่ยวที่ไหนก็บอกให้ทราบ ก็ถามท่านว่าท่านอยู่ที่นี่มานานหลายปีไหม ท่านบอกว่าอยู่ที่นี่มาเกินสิบปี ถามท่านว่าท่านฉันข้าวแบบนี้หรือท่านบอกท่านปกติท่านไม่ได้ฉันเลย ท่านอยู่ที่ธรรมปีติ ก็มีความสนใจมาก ก็ถามว่าธรรมปีติเป็นยังไงครับ ท่านบอกว่ามีความอิ่มโดยธรรม ก็ถามว่า